สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอากาศตรีหญิงกาญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องพระธรรมคุณในบทที่ว่าอกาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาล ได้แก่ความรู้ความเข้าใจในพระธรรมนั้นไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา และผู้ที่รู้แจ้งแทงตลอดคือบรรลุอริยสัจธรรมนั้นไม่ต้องรอกาลเวลา เพราะแต่ละขณะนั้นล้วนแต่เป็นธรรมะทั้งนั้น โดยเฉพาะสิ่งที่ปรากฏทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ล้วนแต่เกิดและดับอยู่ตลอดเวลา แปรเปลี่ยนไม่คงที่อยู่อย่างเก่าอยู่ตลอดเวลา และว่างเปล่าเหมือนอากาศอยู่ตลอดเวลา เพราะเกิดแล้วดับไม่คงที่อยู่อย่างเก่า แปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว เพราะเกิดแล้วดับไม่คงที่อยู่อย่างเก่า แปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว สิ่งนั้นก็หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว เป็นอดีตไปแล้ว เมื่อรู้เมื่อเห็นตามความเป็นจริงขณะใด ขณะนั้นก็ละความไม่เข้าใจได้ ละความติดข้องได้ ละความเข้าใจผิดความเห็นผิดได้ ไม่ต้องรอกาลเวลา แม้ผู้ที่ศึกษาพระธรรม ฟังพระธรรมด้วยความตั้งใจคือฟังด้วยความเคารพ ไตร่ตรองธรรมที่ได้ฟังแล้วนั้นให้เกิดความเข้าใจด้วยเหตุด้วยผล ที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการ จนเป็นเหตุให้ระลึกรู้สภาพธรรมที่กำลังปรากฏได้ตามความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นธรรมะ เพราะเกิดดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่า ความรู้ความเข้าใจเกิดขึ้นก็ไม่เลือกกาลเวลาเช่นเดียวกัน เพราะเมื่อความรู้ความเข้าใจเกิดขึ้นก็ละคลายความไม่รู้ความไม่เข้าใจในขณะนั้นได้ทันที ไม่ต้องรอเช้าสายบ่ายเย็น ความรู้ความเข้าใจเกิดขึ้นในขณะใด ก็ละความไม่รู้ละความเห็นผิดได้ในขณะนั้น ได้แก่ความเข้าใจเกิดขึ้นเวลาใด ความไม่เข้าใจ ความไม่รู้ก็หมดไปหายไปในเวลานั้น สิ่งที่ยังไม่เข้าใจมีอยู่ เมื่อความเข้าใจเกิดขึ้นเมื่อใด สิ่งที่ไม่เข้าใจก็หายไปในเวลานั้นในขณะนั้น กุศลจิตเกิดขึ้นในขณะใด อกุศลก็หายไปในเวลานั้นในขณะนั้นไม่ต้องรอกาลเวลา การประพฤติกายสุจริต คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เกิดขึ้นในขณะใด กายทุจริตก็ไม่เกิดขึ้นในขณะนั้น คือในขณะนั้นก็จะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม วจีสุจริตได้แก่ พูดคำสัตย์คำจริงพูดคำอ่อนหวานพูดคำสมัครสมานสามัคคีพูดคำที่มีประโยชน์เกิดขึ้นในเวลาใดในขณะใด ในขณะนั้นก็เว้นจากวจีทุจริต เว้นจากการพูดปดเว้นจากการพูดส่อเสียดคือเว้นจากการยุยงให้แตกกัน เว้นจากการพูดคำหยาบเว้นจากการพูดคำเพ้อเจ้อ มโนสุจริต คืออนภิชาไม่ละโมบ ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่น คืออโลภะเจตสิกยินดีในการสละแบ่งปันเกิดขึ้น และอโทสะเจตสิกเกิดขึ้น คือความเมตตาเกิดขึ้น และสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริงเกิดขึ้นก็ละพยาบาทคือความผูกโกรธ และละมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดได้ในขณะนั้นในเวลานั้น การประพฤติกายสุจริต วจีสุจริตและมโนสุจริตในเวลาเช้า เช้านั้นก็เป็นเวลาเช้าที่ดีสำหรับบุคคลนั้น ประพฤติสุจริต ด้วยกายสุจริตวจีสุจริตและมโนสุจริตในเวลาเที่ยงหรือในเวลาเย็น เวลาเที่ยงนั้นหรือเวลาเย็นนั้นของบุคคลนั้นก็เป็นเวลาเที่ยงที่ดีเป็นเวลาเย็นที่ดี ไม่ต้องรอการเวลาว่าต้องเป็นเวลานั้นเวลานี้ ในทางตรงกันข้ามประพฤติทุจริตเวลาเช้าเวลาเที่ยงเวลาเย็น เช้านั้นเที่ยงนั้นเวลาเย็นนั้นก็เป็นเวลาแห่งอกุศลเป็นเวลาแห่งอัปมงคลของบุคคลนั้น คือเวลาที่อกุศลเกิดกุศลก็ไม่เกิด จึงเป็นเวลาที่สะสมความทุกข์ความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นกับจิตในขณะนั้นไม่ต้องรอเวลาอื่น ในส่วนที่เป็นวิมุตติคือหลุดพ้นจากอกุศล ทั้งตะทางควิมุตติหลุดพ้นได้ชั่วขณะ คือจิตประกอบไปด้วยโสภณเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิตเวลาใด เช่นวิรติเจตสิกเป็นเจตสิกที่งดเว้นจากการกระทำทุจริตทั้งทางกายทุจริตและวจีทุจริตและเว้นจากการเลี้ยงชีพที่ไม่ถูกต้องตรงตามธรรม ซึ่งประกอบไปด้วยสัมมาวาจาเจตสิกสัมมากัมมันตะเจตสิกและสัมมาอาชีวะเจตสิก เมื่อเจตสิกที่ดีงามที่เป็นกุศลเกิดขึ้นกับจิตในขณะใด ก็หลุดพ้นจากอกุศลในขณะนั้นคืออกุศลไม่สามารถที่จะเกิดพร้อมกันกับกุศล เมื่อกุศลเกิดขึ้นอกุศลก็ไม่เกิด เมื่อโสภณเจตสิกคือเจตสิกที่ดีงามเกิดขึ้นกับจิต อกุศลเจตสิกก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้น เวลานั้นจึงเรียกว่าตทังควิมุตติหลุดพ้นจากอกุศลได้ชั่วขณะ และเวลานั้นขณะนั้นก็ไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลาไม่ต้องรอคอย ในส่วนที่เป็นวิคัมพนวิมุตติหลุดพ้นได้โดยสะกดไว้นั้น ก็คือขณะที่กุศลประกอบไปด้วยปัญญาเกิดขึ้นกับจิต เป็นความสงบแห่งจิตที่เกิดขึ้นจากการอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญานั้นเกิดดับสืบต่อกันอย่างไม่ขาดสาย เป็นการเกิดดับที่ต่อเนื่องจนมีกำลังมั่นคง จนเป็นสัมมาสมาธิคือความสงบจากอกุศลในระดับของรูปฌาน อกุศลที่เป็นนิวรณ์คือกิเลสที่กางกั้นจิต ได้แก่กามฉันทะคือความพอใจยินดีในกาม พยาปาทะความพยาบาทหรือผูกโกรธ ความท้อแท้ความท้อถอยความหดหู่ อุทธัจจะความฟุ้งซ่านไม่สงบในสภาพธรรม กุกุจจะความหยาบกระด้างความขุ่นเคืองความไม่พอใจ และวิจิกิจฉาความสงสัยในสภาพธรรมก็ไม่เกิดขึ้นในขณะนั้นในเวลานั้น ไม่ต้องรอเวลาอื่นหรือรอขณะอื่น ส่วนสมุจเฉทวิมุตติคือการหลุดพ้นจากกิเลสได้โดยเด็ดขาดนั้น ปัญญารู้ประจักษ์แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงเมื่อใด ก็หลุดพ้นจากอวิชชาคือความไม่รู้ หลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่น ในความเป็นของของเราในความเป็นเรา ในความเป็นตัวตนของเราในขณะนั้น ในเวลานั้น สำหรับในส่วนที่เป็นอกุศลหรือเป็นกุศลในชีวิตประจำวันก็เช่นเดียวกัน ไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา ไม่ต้องรอคอยกาลเวลา ในฝ่ายที่เป็นอกุศล ผู้ถูกไฟคือราคะ คือโทสะและโมหะเกิดขึ้นขณะใด ก็เผาจิตให้เร่าร้อนให้เศร้าหมองในขณะนั้น ไม่ใช่เกิดพรุ่งนี้หรือเย็นนี้ถึงจะเร่าร้อนถึงจะเศร้าหมองถึงจะเป็นอกุศล ผู้ที่คิดเบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่นหรือเบียดเบียนทั้งตนและผู้อื่นเกิดขึ้นในเวลาใดเกิดขึ้นในขณะใด ความเร่าร้อนความเศร้าหมองก็เกิดขึ้นกับบุคคลนั้นในเวลานั้นในขณะนั้น ผู้ที่มีความทุกข์ความโทมนัสคือความเสียใจเกิดขึ้นขณะใดก็ไม่สบายใจในขณะนั้นในเวลานั้น ผู้ที่ประพฤติทุจริตทางกายทางวาจาทางใจเวลาใด ก็เศร้าหมองในเวลานั้นในขณะนั้น เพราะอกุศลเกิดกับจิตในขณะนั้นไม่ต้องรอเวลาอื่นไม่ต้องรอขณะอื่นก็เร่าร้อนก็เศร้าหมอง ในส่วนที่เป็นกุศล ผู้ที่ละราคะโทสะโมหะได้เวลาใด จิตก็หลุดพ้นจากราคะโทสะโมหะได้ในเวลานั้นในขณะนั้น ไม่ต้องรอขณะอื่นเวลาอื่นไม่ต้องรอพรุ่งนี้มะรืนนี้ ผู้ที่มีเมตตากรุณากับบุคคลอื่น เพราะมีความมุ่งดีหวังดีกับบุคคลอื่นมีความปรารถนาดีให้บุคคลอื่นพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน ความเมตตากรุณาเกิดขึ้นกับจิตในขณะใด จิตในขณะนั้นก็เป็นจิตที่ดีงาม ประกอบไปด้วยกุศล ไม่ต้องรอการเวลาอื่นใด ผู้ที่ประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตและมโนสุจริตเวลาใด กายวาจาใจของบุคคลนั้นก็เป็นสุจริตคือการประพฤติที่ดีงาม จิตของบุคคลนั้นก็เป็นจิตที่ดีงามในขณะนั้นนั่นเองไม่ต้องรอตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็น พระธรรมนั้นให้ผลไม่มีกาลสมัยทันเวลาอยู่ตลอดเวลา ปฏิบัติดีเมื่อใดก็ให้ผลดีทันทีเมื่อนั้น ความเย็นใจความสุขใจหายจากความเร่าร้อนหายจากความเศร้าหมองในขณะที่กุศลเกิดขึ้น ไม่มีเวลาไม่มีกาล จิตประกอบไปด้วยโสภณเหตุคือเจตสิกที่ดีงามได้แก่อโลภะความไม่ติดข้องในของของตนที่มีอยู่ยินดีในการสละแบ่งปัน อโทสะคือความเมตตาต่อบุคคลอื่นต่อสัตว์อื่น อโมหะคือปัญญาเจตสิกเกิดขึ้นกับจิตเมื่อใด เมื่อนั้นจิตก็เป็นจิตที่ดีงามเป็นจิตที่ผ่องใส กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาก็เกิดขึ้นในขณะนั้นในเวลานั้นนั่นเอง ความรู้ความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เกิดขึ้นว่ากายนี้ ทั้งที่เป็นรูปกายและนามกายคือจิตและเจตสิกล้วนแต่เป็นธรรมะทั้งสิ้น ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยในความเป็นธรรมะนั้น เพราะเกิดแล้วดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่าเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนของใคร กายก็เป็นธรรมะวาจาก็เป็นธรรมะจิตก็เป็นธรรมะเจตสิกก็เป็นธรรมะ และสภาพธรรมนั้นก็ปรากฏอยู่ทุกขณะมีอยู่ทุกขณะทุกเมื่อ เมื่อเกิดความรู้ความเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงอย่างนี้ ความรู้แจ้งเห็นจริงในความเป็นธรรมะของสรรพสิ่งเกิดขึ้นเมื่อใด ก็ละคลายความไม่รู้ ละคลายความเข้าใจผิดความเห็นผิดได้ในเวลานั้นในขณะนั้น คือรู้ได้ว่าแต่ละขณะเดี๋ยวนี้มีทั้งเกิดแก่เจ็บตาย คือทั้งเกิดและดับทั้งแปรเปลี่ยนทั้งว่างเปล่าจากความเป็นตัวตน ที่เรียกว่าแต่ละขณะนั้นเป็นลักษณะสามได้แก่อนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นความเกิดความแก่ความตายอยู่ทุกๆขณะคือเดี๋ยวนี้ ความเกิดและดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่านั้นก็ไม่ต้องรอการไม่ต้องรอเวลาคือเกิดดับอยู่ทุกๆขณะเดี๋ยวนี้นั่นเอง เมื่อเกิดดับอยู่ทุกๆขณะเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนใดๆเลยอยู่แต่ละขณะเดี๋ยวนี้เช่นเดียวกัน ความเข้าใจนี้เกิดขึ้นในเวลาใดก็ละคลายความไม่เข้าใจละคลายความไม่รู้ ในขณะนั้นในเวลานั้นทันที สำหรับโลกุตตรธรรม ซึ่งเป็นโลกุตตรกุศลและโลกุตตรวิบากคือมรรคและผล อริยมรรคเกิดขึ้นในขณะใดจะหยุดอยู่ชั่วชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงหรือวันหนึ่งคืนหนึ่ง หรือห้าวันเจ็ดวัน แล้วจึงบรรลุอริยผลก็ไม่ใช่ ย่อมบรรลุอริยผลคือโลกุตตรวิบากในทันทีในขณะนั้นคืออริยมรรคได้แก่โลกุตตรกุศลที่เกิดขึ้นและดับไป อริยผลก็เกิดขึ้นสืบต่อทันทีโดยไม่มีระหว่างขั้นคือไม่มีภวังคจิตขั้น คือชวนะวาระแห่งจิตที่ประกอบไปด้วยมรรคเกิดขึ้นและดับไป ชวนะวาระแห่งจิตที่ประกอบไปด้วยโลกุตตรผลก็เกิดขึ้นในลำดับ ไม่มีชวนะวาระแห่งจิตอื่นเกิดขึ้นขั้นระหว่าง เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นของโลกุตตรมรรคซึ่งเป็นโลกุตตรกุศล และโลกุตตรผลซึ่งเป็นโลกุตตรวิบากนั้น จึงไม่ต้องรอการเวลาคือไม่ประกอบด้วยกาล เช่นโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นและดับไปโสดาปัตติผลก็เกิดขึ้นสืบเนื่องทันทีโดยไม่มีระหว่างขั้น สกทาคามิมรรคเกิดขึ้นและดับไปสกทาคามิผลก็เกิดขึ้นทันที อนาคามิมรรคเกิดขึ้นและดับไปอนาคามิผลก็เกิดขึ้นสืบต่อทันทีโดยไม่มีระหว่างขั้น อรหัตตมรรคเกิดขึ้นและดับไปอรหัตผลก็เกิดขึ้นสืบต่อทันทีโดยไม่มีระหว่างขั้น คือไม่ต้องรอการเวลาไม่ประกอบด้วยการเวลา การบรรลุอริยมรรคหรืออริยผลนั้นย่อมเป็นผลมาจากการอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาจนมีกำลังแก่กล้า คือปัญญาเกิดขึ้นรู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจธรรมตามความเป็นจริง อริยมรรคและอริยผลนั้นย่อมมืดมัวไม่ปรากฏแก่ปุถุชน เหมือนรูปที่ไม่ปรากฏแก่คนตาบอดแต่กำเนิดฉะนั้น แต่ปรากฏแจ่มแจ้งแก่พระอริยบุคคลในระดับนั้นๆเท่านั้น เป็นวิสัยของพระอริยเจ้าไม่ใช่วิสัยของปุถุชน เพราะถ้าปุถุชนประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริงเมื่อใด ปุถุชนก็กลายเป็นพระอริยบุคคลเมื่อนั้นไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา ประจักษ์แจ้งเวลาใดในกาลใด เวลานั้นในกาลนั้นก็หลุดพ้นจากความไม่รู้ คือหลุดพ้นจากอวิชชา อันเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งปวงได้ตามลำดับ อริยมรรคญาณคือปัญญาที่เป็นองค์ของอริยมรรคเกิดขึ้นเมื่อใด วิมุตติคือความหลุดพ้นจากความเป็นปุถุชน ทำให้ถึงความเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเมื่อนั้นในเวลานั้น ความรู้ธรรม ความเห็นธรรม ความบรรลุธรรมนั้นไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสไว้ดีแล้วนั้นจึงเป็นอกาลิโก คือไม่ประกอบด้วยกาลตามที่ได้กล่าวมาแล้ว มีข้อความในอรรถกถาท่านแสดงไว้ว่าอย่างไรครับ
ข้อความในวิสุทธิมรรคเล่มหนึ่ง ภาคสมาธิ ปริเฉทที่เจ็ด ฉะอนุสตินิเทศ หน้าที่สามร้อยหกสิบเอ็ด มีว่า อธิบายบทอกาลิโก พระธรรมนั้นไม่มีกาล หมายถึงให้ผลของตน ฉะนั้นจึงชื่อว่าอากาโล อากาโลนั่นแหละได้รูปเป็นอกาลิโก อธิบายว่า พระธรรมนั้นรอการอันต่างออกไปเป็นห้าวันและเจ็ดวัน เป็นต้น ให้สิ้นสุดไปแล้วจึงให้ผลก็หาไม่ได้ แต่ให้ผลต่อลำดับต่อจากที่ตนเกิดเลยทีเดียว อีกประการหนึ่ง ธรรมะนั้นมีการไกลที่จะมาถึงในอันให้ผลของตน ฉะนั้นจึงชื่อว่ากาลิโก มีการไกล ธรรมะนั้นได้แก่ธรรมะประเภทไหน ได้แก่กุศลธรรมชั้นโลกิยะ ส่วนธรรมะชั้นโลกุตระนี้ไม่เป็นกาลิโก เพราะมีผลติดต่อกัน ฉะนั้นจึงชื่อว่าอากาลิโก ไม่มีการไกลในอันให้ผล บทว่าอากาลิโกนี้ ท่านจำกัดเอาเฉพาะอริยมรรคเท่านั้น จบอธิบายบทว่าอากาลิโก